ตั้มเป็นเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงของห้างแห่งหนึ่ง คืนนี้เขาได้รับแจ้งว่ามีไฟในห้องเก็บของชั้นใต้ดิน เปิดค้างอยู่ แต่พอเปิดแปลนดู ห้างไม่มีห้องเก็บของตรงตำแหน่งนั้นเลย ตั้มเดินลงไปใต้ดิน เสียงเครื่องดูดอากาศดังหึ่งๆในความมืด จนเห็นประตูเหล็กเก่าๆ ที่มีไฟลอดออกมาจากช่องด้านใน เขาเปิดเข้าไป พบห้องขนาดเล็ก มีชั้นวางของเต็มไปด้วยกล่องเอกสารเปื้อนฝุ่น กลางห้องมีโต๊ะตัวหนึ่งวางแฟ้ม ชื่อว่าอุบัติเหตุพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตั้มเปิดดูข้างใน เห็นรายชื่อพนักงานหลายคน รวมถึงชื่อของเขาเอง ภาพถ่ายแนบท้ายแฟ้ม คือภาพศพของคนในเหตุการณ์ไฟไหม้ หน้าไหม้เกรียม แต่คนหนึ่งในนั้น หน้าตาเหมือนเขาไม่มีผิด เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก ตั้มรีบปิดไฟในห้อง แต่เมื่อมองกลับไป ประตูไม่มีอยู่แล้ว เหลือเพียงผนังปูนเรียบ และเงาของเขาที่สะท้อนในนั้น กำลังก้มดูแฟ้มเล่มเดิมอยู่